สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเนาะในเกมวัวนะครับเนาะเกมวัวทองจัดกันทุนที่ 10,000 เลยท่านผู้ชมมาทุน 10,000 bet 120ไปเลยมาลองจัดทุนหนักๆเน้นๆให้ดูเลยมาว่าจะรอดไหมว่าเกมนี้ bet อย่างนี้นะครับเนาะทุนขนาดนี้มันจะสู้ไหวไหมนะครับเนาะแต่เกมนี้ทุนน้อยเล่นยากท่านผู้ชมเอาจริงเลยนะไปผม30 รอบนะครับเนาะจะมาไหม <laughs> หัวเจาะจมูกจังหวะนี้ตีใหญ่มาใส่แว่นเลแบนไม่โดดครับผมโอ้ยอหย่างวะ <laughs> bet 120ด้วยนะครับเนาะก็หนักอยู่นะแต่ว่าก็สมส่วนกันดีกับทุน 10,000นะครับเนาะสู้ได้อยู่พอสู้ได้อยู่ เอายังไงยังไงยังไงเรียบร้อยครับผมโดดไป <laughs> เอามาดิครับ ขอคูณ10ขอคูณ10มา ส้มก็ได้อะไรก็ได้นะครับนะให้แต่ติดคูณ10มา ว่าจังไดว่าจังไดว่าจังไดโอ้ยถ้าวายหล่นดูตัวเดียวนี่โอ้น่าเกลียดเกินนะครับเนาะ เอาตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะขอคูณ10พอนะครับเนาะไม่โลภนะครับแล้วขอคูณ10พอ <laughs> อีหยังว่าไม่โลภแต่ขอคูณ10โอ้ยเอาตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะเต็มหน้าโอ้ยถ้าโดนตัวเดียวเมื่อกี้โอ้ยก็น่าเกลียดอีหลีเลย ยังไงยังไงถุงเงินถุงทองว่าจังไดว่าจังไดโอ้ย ไม่ติดคูณ10อีกนิดเดียวเอาไม่เป็นไรครับได้มา 2,000 กว่า เอาต่อไปต่อไปสู้ต่อไปนะครับเอาจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมโอ้ยโดดไปอีกที <laughs> มาดีครับคูณ10แก้ตัวใหม่ มาดีครับมาดีครับเบ็ด120ด้วยเอาดีล่ะ เป็นจังไดเป็นจังไดโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยผมโอ้ย2,400คูณ10เรียบร้อยไปหนึ่งที <laughs> เน้นๆครับผมเอาสวดจัดประหลาดบอกอีกแล้ว <laughs> โอ้ยมาดีครับมาดีครับโอ้ย ปังแรกนี่คือว่าหนีได้เลยนะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าคนไม่สายโลภไม่อะไรเอาแค่อยู่รอดนะ ปังเดียวนี่หนีได้เลยนะโอ้โห 24,000นะครับนะเปิดนี้ก็รอให้ตัวเลขนะครับนะมันวิ่งขึ้นไปเองมันนะครับนั่นไงครับรางวัล super mega ครับ 24,000 เน่งเน่ง <laughs> ภาษาจริงมาอีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็จะมา2ภาษาจริงวังละคำนะครับเนาะสุกจากปลาบออีกแล้ว <laughs> โอ้ยมัวอีหลีวะโอ้ยไปผมมาลุ้นต่อไปเอาอย่าบอกนะอย่าบอกนะโอ้ยคิดว่าโดด เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดวงผมเตี้ยงไปเรียบร้อยครับผมเอารางวัลก้อนโตมาอีกทีครับ 2,820 <laughs> โอ้ยมาดีว่าเอาจังหวะนี้ก็ไปต่อดีครับเอาโดนอะไรไม่เนี่ย600โอ้ยมีควันหลงด้วยโอ้ยตอนนี้อยู่ 36,000นะครับเนาะโอ้ยสบายตัวเลยนะครับเนาะ เนี่ยเกมวัวมันต้องเล่นแบบสไตล์นี้ท่านผู้ชมกับเกมไอเกมหนูนำโชคแล้วก็อีกเกมหนึ่งก็จะเป็นเกมดราก้อนเฮดอ่ะมันต้องจัด bet แบบนี้แบบสักไม่เท่าไรแล้วก็หนีเลยอ่ะถ้ามา bet ไล่ bet มัวไล่ bet อยู่โอ้ยบอกได้เลยว่าแตกยากอ่ะถ้าคิดจะมาไล่ bet ในเกมวัวกับเกมหนูนำโชคนะแตกยาก มันต้องวัดแล้วก็เกมนี้มันแตกหนักอยู่แล้วถึงมันดูดทุนเราไปหนักแต่ว่าเวลามันแตกนะมันแตกคุ้มนะครับเนาะโอ้ยลิ้นก็จะพันกันแล้วนะครับเนาะ <laughs> เวลามันแตกมันแตกคุ้มอ่ะ ดูดิทุนหมื่นตอนนี้มันอยู่30,000กว่าแล้วนะครับน่าจะได้พอ40,000เลยวะเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ไม่ฝืนนะครับเนาะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาไม่เอ่ยมาไม่เอ่ยจังหวะนี้เรียบร้อยไม่มาแล้วท่านผู้ชม น่าจะจ่ายแค่นี้วะ โอ้ย120พอ120พอไปครับอีก10 รอบแล้วกันมา ถ้าไม่มาก็คือว่าไม่ฝืนนะท่านผู้ชมนะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ต้องไปสู้เบ็ดต่อนะครับเนาะถ้าสู้เบ็ดไปต่อเนี่ยมันจะมีจังหวะดูดเราอ่ะคือว่ามันแจกเราแล้วอ่ะถือว่ามันแจกเราแล้วแต่เราไม่รับเอาอ่ะเราไปส่งคืนแบบนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเนาะคือว่าเขาแจกแล้วก็รีบหนีนะครับเนาะ เอาโดดดิโอ้ยดูดิหลังๆไม่โดดดูดิเห็นว่าต้นเกมยังไงก็โดดอ่ะพอหลังๆมาปุ๊บไม่ยอมโดดเลยท่านผู้ชม โอเคครับผมเอา 35,000พอนะครับกำไร 25,000เน้นๆ 35,000 โอเคครับผมขอหนีเลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ